ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ເກັບແລ້ວ ໂຕນີ້ແຕ້ມທີສອງເນາະ. ເນາະທຸກຄົນ ຈອບເລີຍ ຖືກເລີຍເນາະພຸ້ນ ຕໍ່ກົກໄມ້ນີ້ພຸ້ນແຫຼະ ຖືກແລ້ວຕອນນີ້.
ເຫັນບໍ່ ໂຕໜຶ່ງຫ້ອຍ ຫຼັກຂອງກູຫ້ອຍຢູ່ນີ້.
ໃຊ່ ມັນມາສາມໂຕເນາະທຸກຄົນ ໄດ້ແລ້ວໂຕໜຶ່ງຢູ່ພຸ້ນ ຈັກໜ້ອຍຈຶ່ງອອກໄປເອົາ. ມາສາມໂຕ ລົງໂຕໜຶ່ງ ໄປແລ້ວ.
ຂຶ້ນເທິງໂຕໜຶ່ງ ຂຶ້ນກົກມື ຫ້ອຍເດ້ ນີ້.
ເອີ ຕຸ່ມນີ້ຊິບໍ່ຖືກນັ້ນແຫຼະ ເພາະຫາງເບື້ອງດຽວ. ໄປເອົາຊະບໍ ໄປເນາະທຸກຄົນ ເອົາກ່ອນ.
ລ້າງນີ້ກໍໄດ້ນະຕຸ່ມ.
ຈັບເອົາມາເອົາ. ນີ້ແລ້ວ ເກັບແລ້ວ ໂອ້ຍ ຫ້ອຍ ມາສາມໂຕ ເກັບໄປແຕ່ໂຕໜຶ່ງ. ງອຍຢູ່ກັນເລີຍ ໄປເນາະທຸກຄົນ ເບິ່ງນຳດຽວນະ. ໂອ້ ໜ້າຊິໂຕໃຫຍ່ຢູ່ດອກໂຕນີ້. ໂຕຫ້າວຕິໂດດລົງ ໄວໆ ຄືວ່າອອກປ່ອງຂາດແຫຼະ ເບິ່ງແມ ແມ່ນວະ ທຸກຄົນ ຫົວມັນຄືອອກນະຫັ້ນຢູ່ ເດ້ ຈັບເບິ່ງເດ້ ວ່າປຶດໆອອກ. ນີ້ທຸກຄົນ ນີ້ ນີ້ ເກັບອີກແລ້ວແຕ້ມນີ້ ມາໂລດ ແຕ້ມນ້ອງນີ້ ຫ້າວຂະໜາດເລີຍໂຕນີ້ ໂດດໃສ່ລົດມັນເຮັດ. ເຫັນມາໃໝ່ເລີຍຖືກເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ໂຕໃຫຍ່ໆ ໂອ້ ຫາງດອກຫຼາຍໄດ໋ໂຕນີ້ພຸ້ນ.
ບິນມາແຕ່ຮອກໄກໂດເນາະ ມາລົງທີ່ດູໄບ.
เดี๋ยวเราสิไปปักกิ่งเนาะ
ลงปักกิ่งที่
อ่ะเห็นอะไรจ้ะ
เอาจับก่อน สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มาต่อนกกรงหัวจุกคือเก่า ก็สองตุ่มเกลือเดียวเนาะ ไป ออกไปเลาะออกไปจอบก่อน ทานมันมาจึงอันนั้นเนาะมาเบิ่งนำกัน นี่เนาะทุกคน เก็บแล้ว ตัวนี้แต้มที่สองเนาะตัวนี้ ต่อบนไม้มันนี่จอบอยู่แคมป์ห้วยน้ำ ทุกคน แต้มที่สองด้วยตัวนี้ ลงบ่เฮ้ยเอาเฮ้ย นี่ สองแต้ม
ฝนจากสะหน่อยนึงเนาะ
โอ้สองแต้มเลยเนาะทุกคน มาอีกแล้วนะมือเนี่ย เก็บมือละสองมือละสามแต้มไปเนาะ
10 มือก็30แต้มเนาะ <laughs> มือสามมา
โอเคเนาะทุกคน ถ้าจอบอีกบัดนี้ จะมันบูลงเขาก็ย้ายบนไม้ ไปเรื่อยๆเนาะ เอาเนาะทุกคนตอนนี้ก็มาหอดเฮือนเนาะ กำลังเสียบนกไปปล่อยในคอก ในซองโตเนาะมื้อนี้ มึงดูนกในคอกคือบ่เห็นบินแล้ว
เด็กน้อยเพราะเบิดกาย
มื้อนี้ซองโตเนาะมื้อนี้ ยังครบอยู่ที่
เออ ตัวสายแดงเป็นยังสายดำเห็นแล้ว
ฮะ
สายดำเห็น
สายดำมันรุดสิ สายดำเบิ่งกระจื้ออยู่บ่ห่างมัน
กูสงสัยแต่ตัวนี้เด้
เอาเนาะทุกคนโอ้ยมือจึงไล่กันนะ
ยังจื้ออยู่แหละ บ่
จื้ออยู่ในสองแต้มเนาะมือนี้ทุกคน นี่ มาเลี้ยงว่าสิผสมพันธุ์เนาะบัดนี้ หามา
ตัวนี้ก็ยังอยู่ได้
อยู่ เออเยอะกันนั้นเอา เฮ็ดดีเลย นี่ทุกคนเอาปล่อยเข้ากรงง่ายเนาะ <coughs> แล้วเช็ดคอกขังไว้เนาะ ฮะ
เอาตุยนกมา
ฮะ
นกมา
มาแล้วนกห้องสิ
เอ้าตุยอยากหนาวแฮง ลงมาเลย
พอดีลงหัวเด้อ๋อ ลงเลยเนาะ พอดีแหละมันหู สองแต้มเนาะมือนี่ เมื่อวานนี้สาม
เรียบร้อยเก็บมาง่อยเลยมัน
อยู่บ่เนาะทุกคน
นี่ตัวลงง่อยนะตัวใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งนั่นเลยก็ฮู้นะตัวใหญ่กว่าหมู่นะ เด้
นี่เนาะทุกคน มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วบัดนี้ ได้อยู่สองแต้ม แต่เชือกฟางยังอยู่เนาะ
อยู่ บ่ตัวนี้มาใหม่
ทำไมสิเลย
เออเด้มันตัวกูปล่อยเข้าไปทำอิฐมันละตกน้ำเด้
ตัวใหญ่ หัวเทินหน่อยหนึงเลยได้ตัวใหญ่
มันต่ำมันเต้เท่